สูตรแต่สูตรนี้แบบเบสิกสุดแล้วนะคะ ง่ายสุดแล้ว ก็ข้าวก็เริ่มตั้งต้นแล้วค่ะ เริ่มเขียวแล้วค่ะ หมูนี่ให้เราหั่นตามขวางนะคะ เห็นไหมคะ เส้นหมูก็จะยาวแบบนี้ใช่ไหมคะ เราหั่นตัดขวางนะคะ หมูจะได้ไม่แข็งนะคะ หลังจากที่เราหั่นหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำการหมักแบบเบสิกเลยนะคะ จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ ส่วนผสมนะคะ หลักๆก็จะมีนะคะ ส่วนหมักหมูนะคะ ก็จะมีน้ำตาลนะคะ แฟนทางบ้าน ใส่ไปสัก เอ่อ หมูป้าเพชรซี่นี่ประมาณโล โล โลกว่านิดๆนะคะ ก็กินหวานกินไม่หวานก็ป้าเพชรซี่ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า น้ำตาล แล้วก็ซอสหอยค่ะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะพอนะคะ ซีอิ๊วขาวเหมือนกันค่ะ อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชเหมือนกันค่ะ ก็พริกไทยนะคะ หนึ่งช้อนชาพอนะคะ ใครชอบมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ ที่สำคัญเลยนะคะ คือแป้งมันนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งช้อนครึ่งนะคะ คลุกนะคะ ก็คือหมักเขาให้เข้ากันนะคะ เราจะหมักทิ้งไว้นะคะ อย่างต่ำครึ่งชั่วโมงค่ะ หมูก็จะได้นุ่มๆค่ะ แบบเบสิกนะคะ เขามีหลายสูตร แต่สูตรนี้แบบเบสิกสุดแล้วนะคะ ง่ายสุดแล้ว ก็จะใส่ผงนัวผงปรุงรสจัดไปเลยนะคะ เราซีก็จะหมักทิ้งไว้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของเนื้อหมูหมักของเรานะคะ ตอนนี้เรามาเตรียมเส้นกันนะคะ วันนี้ป้าเพชรซี่จะใช้เป็นเส้นหมี่เหลืองกรอบนะคะ นี่นะคะ เราก็ซื้อหมี่เหลืองมานะคะ แฟนทางบ้าน ซื้อมาก็นี่ค่ะ มาเคาะๆนะคะ เคาะๆให้แป้งเขาออกหน่อยนะคะ ไม่กี่ก้อนก็ได้นะคะ ทำมากทำน้อยก็จัดไปเลยนะคะ พอเคาะแล้วก็ทำเป็นนั่นไว้นะคะ นี่ค่ะ ว่าเราจะเนี่ยเยอะแค่ไหนนะคะ เพราะเวลาเราลงทอดเราจะลงทอดเป็น เป็น เป็น เป็นก้อน เป็นก้อนนะคะ จากนั้นนะคะก็มาตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ หลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็หรี่เป็นไฟกลางนะคะ แฟนทางบ้าน เราจะไม่ทอดด้วยไฟแรงนะคะ จะไหม้แล้วมันจะขมจะไม่อร่อยนะคะ เส้นของเรา เอสน้ำมันได้นะคะ อันนี้อย่างนะคะ อ่า โอเค เริ่มได้แล้วนะคะ งั้นก็ใส่เส้นของเราลงไปนะ ให้กระจายหน่อยนะคะ ให้กระจายนิดนึงค่ะ ค่อยๆทอดไปนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ แฟนทางบ้านไหม้นะคะ นี่ค่ะ ก็ตักขึ้นนะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนเสร็จค่ะ จนแบบเท่ากับจำนวนที่เราจะทำนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาทำน้ำราดกันนะคะ ป้าเพชรซี่ก็ตั้งหม้อหรือว่ากระทะก็ได้นะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ ตามด้วยเนื้อหมูของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อหมูจะดูฉ่ำมากเลยนะคะ ผัดให้เขาหอมอะค่ะ ให้เขาติดกระทะอะค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ติดติดอย่างเงี้ยค่ะ น้ำราดจะหอมมากเลยนะคะ ที่ผัดนี้เพื่อให้แป้งที่เราหมักไว้นะคะ ให้เขาซึมลงไปในเนื้อหมูกว่าเดิมนะคะ นี่ค่ะ พอเซตแล้วนะคะ เนื้อหมูเซตแล้วก็ตามด้วยน้ำสะอาดเลยนะคะ หรือว่าน้ำสต๊อกก็ได้นะคะ นี่ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ก็รอให้เดือดนะคะ ไหมคะ หมูจะดูฉ่ำมาก จะดูไม่แข็งกระด้างนะคะ ค่ะหลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะป้าพี่ซี่ก็จะใส่นี่นะคะผงปรุงรสนะคะ หน่อยนะคะ แล้วก็ น้ำตาลค่ะ ต้องมีหวานนิดนึงนะคะ ราดหน้าของเรา ก็เต้าเจี้ยวค่ะ อันนี้คือปรุงรสนะคะ ปรุงรสน้ำน้ำราดของเรา ก็พริกไทยหน่อยนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ แฟนทางบ้าน ชอบรสชาติแบบไหนจัดไปเลยค่ะ ผงนัวผงปรุงรสจัดไปเลย เครื่องปรุงจะไม่ค่อยเยอะนะคะ ปรุงรสให้ได้ก่อนนะคะ ก่อนใส่ผักค่ะ ก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ค่ะ พอปรุงรสได้ที่แล้วนะคะ แฟนทางบ้านก็ให้ตามด้วยโคนคะน้านะคะ ใส่โคนคะน้าก่อนนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ตามด้วยใบคะน้า ปรุงรสให้ได้ก่อนนะคะ ค่อยใส่ ผักจะได้แบบเขียวๆอะค่ะ ป้าเพชรซี่มีเต้าหู้ด้วยนะคะ แต่ก็คงจะใส่ที่จานเอาอะค่ะ เต้าหู้ทอดค่ะ ค่ะ หลังจากเดือดแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยนี่นะคะ แป้งมันผสมน้ำเลยนะคะ ข้นไม่ข้นนี้จัดไปเลยนะคะ คิดไม่ค่อยชอบข้นเท่าไหร่นะคะ ป้าเพชรซี่ก็จะไม่ค่อยใส่ข้นมากนะคะ ถ้าแฟนทางบ้านชอบข้นๆก็เติมแป้งนะคะ เนี่ย พอดีคนของป้าก็ไม่ค่อยชอบเหนียวเหนียวมากค่ะ เขาบอกกินยากนะคะ เดี๋ยวก็รอให้เดือดก่อนนะคะ รอให้เดือดแป๊บหนึ่งหลังใส่แป้งแล้วอะค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ แฟนทางบ้านนี้ก็จะตักตักเสิร์ฟแล้วนะคะ ป้าเพชรซี่มีเต้าหู้ด้วยค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ โอเค ลุยเลยแล้วลุงคิดจับช้อนค่ะ ช้อนกับตะเกียบ จริงๆมันต้องเอาเป็นคู่เนาะ ไม่ใช่แบบนี้ เออ เออ โซดาชอบทำแบบนี้ค่ะ มาค่ะ มากินไปด้วยกันขอปรุงก่อนค่ะ แต่น้ำซุปอร่อยมาก เหนียวประมาณนี้ลุงกินได้ค่ะ ลุงชอบ ไม่ต้องแบบว่าหนืด บางบางที่นะคะเคยซื้อมาจนเหมือนเป็นแป้งเลยอ่ะ
Mm.
เหมือน
This lot now I like.
อื ม คิดบอกชอบจะชอบแบบนี้ค่ะ
Mm-hmm.
แบบเหนียวจนแบบมันเวลาไปซื้อตามตลาดนัดมันเหนียวเกินค่ะ เหมือนเหมือนแป้งเหมือน
Neon sweet.
เออเหมือนกาวอ่ะ มัน look like อะไรนะ when you want to make paper something อ่ะ the wall
Mm-hmm.
say how อ่ะ เหมือนกาวอ่ะ อันนั้นไม่ไหว อืม
Mm.
เอาน้ำส้มมาให้หน่อย
It's good. Uh-huh. น้ำส้ม
อือฮึ
Mm, I love with the noodle club.
ใช่
Mm.
กรอบ
Mm, sure.
นี่ค่ะน้ำส้ม ส้มแบบหัวเลยนะคะ ไม่ผสมน้ำเลยค่ะ ส้ม จริง
You want sugar or brick bond?
ๆ อ่ะ เอามา เอาออเลย โอ้โห แล้วพัดลมจะไม่ ไม่ปลิวไปทางยูเหรอ คิดชอบเปิดพัดลมมาจีต้องไปปิดก่อนไม่ได้ เดี๋ยวมันปลิวใส่ตาลุง
Dangerous for my eyes.
เออ มันคิดพอนั่นหน่อยก็ชอบนั่นแอร์ แล้วก็บอกว่าเจ็บจมูก แกชอบอยู่แอร์ป้าเพชซี่ไม่ค่อยชอบค่ะ อันนี้คั่วใหม่ๆเลยนะคะ แม่คั่วแล้วแบบเอามาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ มันจะได้ไม่เหม็นหืน เนี่ยค่ะ มันจะแบบว่าเวลามาเปิดใช้มันก็ยังจะหอมเหมือนคั่วเสร็จใหม่ๆอะค่ะ เขาคั่วเหมือนกันค่ะ พริกป่นเหมือนกัน มีเต้าหู้ด้วยค่ะ ทอดไว้ เปรี้ยวนะ มันเป็นหัวน้ำส้ม
Soup is very good.
ซุปเบลิกูดใช่ไหม
อร่อยมากมาก Good.
พอเพชซี่นี่เป็นคนที่ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวเมนูก๋วยเตี๋ยวข้าวต้ม หรือว่าราดหน้าอะไรก็ช่างถ้าได้ปรุงนะคะ จะกินช้านะคะ เพราะว่ากว่าจะได้กว่าจะได้รสนาง หมูนุ่มไหม
นุ่ม
หมูนุ่ม
อือฮึ
มันนุ่มค่ะ บางคนก็จะต้มน้ำก่อนแล้วก็ใส่หมูทีหลังเนาะ แต่ว่าพี่ซี่ผัดแบบเนี้ยมันจะหอม ลองดูนะคะ ลองดูได้
อืม
ในเส้นมันทอดมันก็จะหอม ค่ะ
Come on. Mm.
อร่อย มาค่ะ มากินไปด้วยกัน ปรุงได้ที่แล้วโซไอโซนเนี้ย แต่เปรี้ยวยังยังอ่อนเปรี้ยวอยู่ อากาศก็ครึ้มค่ะ อากาศ เมื่อคืนเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะไม่มีฝนนะคะโอ้โหมี คือจะมาช่วงสามทุ่มกว่าๆเอาน้ำปลาไหม
Yeah. Mm, thank you.
อืมสู้นึกว่าจะจับ ดึงไปเฉยๆ ดีนะป้าไปซี่ไม่ปล่อยไม่งั้นร่วงใส่ถ้วยลุงแน่ พรุ่งนี้ต้องเข้าในเมืองค่ะ พยาบาลโทรมา พรุ่งนี้วันอังคารเนาะ เข้าไปเช็ค แต่ลุงคิดไม่ต้องแล้วใช่ไหม Not need to check nothing
Think not. Think not.
อือฮึแต่ป้าไปซี่ต้องเข้าไปเช็ค ก็ยาปฏิชีวนะหมดไปเมื่อวานค่ะ ยาแก้อักเสบก็หมดไปเมื่อวาน เหลือแต่ยาแก้ไอที่กินแล้วง่วงค่ะ เช้าเที่ยงเย็นเลย สามมื้อเลย ก็เหลือ ก็เหลือสองเม็ด กินเย็นนี้กับพรุ่งนี้เช้า ก่อนไปหาคุณหมอ
Mm, I want to take you out for lunch.
อืม
Mm. What do you feel like?
Tomorrow พี่บอกจะเลี้ยงอาหารเที่ยง
I'm white.
อืม ได้ คิดก่อน ปิ้ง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 
What do you feel like?
อืม ตอนนี้ยังไม่รู้เพราะว่า enjoy with my ราดหน้า วิราดหน้าอร่อยมาก
Mm.
ถ้าแฟนแฟนทางบ้านชอบเส้นใหญ่ก็ ซื้อเส้นใหญ่มาแล้ว ผัดใส่ซีอิ๊วดำ
I think it's better with this เส้นสีเหลือง
อืม
กรอบ Well, better.
อือฮึ
Better than เส้นใหญ่
คิดบอก
Mm-hmm.
ไม่เคยกินลุงคิดเคยกินแต่ราดหน้าเส้นใหญ่ นี่ครั้งแรกกินราดหน้าหมี่กรอบ แกบอกว่าอร่อย อร่อยกว่าเส้นใหญ่ หอม หอมมากๆ แต่น้ำราดอร่อยเนาะ
Mm.
อืม มันนัวพอดีแต่พอมาใส่เส้น เส้นมันจืด ก็เลยเติมน้ำปลานิดนึงแต่แบบ อื้อหือ แบบ อร่อย ช่วงนี้ก็ดีค่ะ เรากิน กินข้าวกินอาหารกันได้ เพราะช่วงที่ป่วยหนักๆอ่ะ กินอาหารนี่จะเหม็นมาก หมูอะไรนี่กินไม่ได้เลยค่ะ มัน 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 ผะอืดผะอม แม่บอกว่า พอกินได้แล้วกำลังมันก็เริ่มมา เริ่มมีแรงตอนแรกนะคะ เดินขึ้นบันไดก็ไม่ได้ เหนื่อยมากหอบ แต่พอเริ่มกินได้มันเหมือนร่างกายมันเริ่มมีอาหาร คนที่เขากินอาหารไม่นั่นเขาต้องเพลียเนาะ กินอาหารไม่ค่อยได้ค่ะ มีแต่นับวันจะทรุดนะคะ ก็เจอกับตัวเองถึงเข้าใจ เพลียมาก แต่พอเริ่มกินอาหาร เริ่มกินนู่นนี่ได้มันกำลังวังชามันกลับมา
You have to cook this long time?
หืม
Long time cooking?
หืม
No?
ไม่นาน เมนูราดหน้าทำง่าย อุ้ยแต่หมูสูตรหมูหมักแบบเบสิกเนี่ย ลองทำดูนะคะ อร่อยจริงแนะนำเลยค่ะ ไม่ต้องใส่นู่นนี่เยอะ ที่สำคัญอยู่ที่การหั่นหมูสำคัญ ชื่นใจ เมื่อเช้ายายม่องก็ทำอะไรกินนะเมื่อเช้า อ๋อแกป่นมะเขือ ป่นมะเขือกับอ่อมไส้ปลา แม่ปาพิซีจะชอบอาหารแบบนั้นนะ มันก็เหมือนแปลกเลย คนที่ไม่กินก็จะบอกว่าแกกินแปลกๆ หมูนุ่มเนาะ และรสชาติโอด้วย
I like you put carrots in my
อืม
จาน
ปลาใส่แครอทเพราะว่า
ฝรั่ง version.
สูตรเบสิกเนี่ย ราดหน้าสูตรเบสิกเนี่ยเขาจะไม่มีแครอทนะคะ เขาจะมีแค่คะน้า หมูแป้งน้ำซุป เต้าเจี้ยว มีคะน้ามีบรอกโคลีอะไรเนี่ย อันนั้นเป็นสูตรใหม่ สูตรปรับเปลี่ยน หมูหั่นเองเนี่ย มันจะอร่อยกว่าหมูที่เราซื้อมาที่เขาหั่นให้แล้วนะคะ ตามห้างมันจะชิ้นใหญ่หนา แต่พอเรามาหั่นเองเนี่ยมันจะมันจะบางนุ่ม มันจะอร่อยเวลาเรามาหมักมันก็จะเข้าเครื่องง่าย ใส่เปรี้ยวอีก ใส่พังสลัม ก่อนจะหมดไง ต้องแบบปรุงให้มัน โอนิดนึง ต้องอย่างนี้
Never enough, huh?
ไม่จะหมดจานแล้วไง ขอ ขอแซ่บๆหน่อย ขอให้มันด่องหน่อย ด่องหมายถึงให้มันจี๊ดหน่อย อืมอย่างเงี้ย อืม เต้าหู้นี้ก็จะจืดๆหน่อย จืดๆพอมาทอดมันจะมันๆ เมื่อเช้าค่ะ เจ๊ม่อง แกไปเดิน กลางทุ่งนาไปดูนะคะ ว่าแกไปเดินทำอะไรนะคะ จะได้ดูน้ำด้วย สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ เมื่อคืนฝนก็ตกนะคะ แต่ก็ตกไม่แรงเท่าไหร่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เยม่องนั่นค่ะ ก็ไปเดินเช็คข้าวค่ะ ก็นู่นค่ะ เห็นไหมคะ อยู่ตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ เดินเช็คข้าวเช็คอะไรของนางค่ะ นางชอบกินค่ะ ก็ข้าวก็เริ่มตั้งต้นแล้วค่ะ เริ่มเขียวแล้วค่ะ เริ่มเขียวนิดๆแล้ว บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ เช้าๆ บรรยากาศโอค่ะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ เช้านี้ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะ ข้าวเริ่มตั้งต้นแล้วค่ะ มันเริ่มแบบใบแบบ เอ่อ เริ่ม เริ่มแบบเขียวค่ะ แล้วอีกหน่อยเขาก็จะแตกกอนะคะ ก็จะแตกกอแล้ว ไม่รู้แม่เก็บอะไรดำๆนะแม่ ขยะเหรอ เดี๋ยวให้พี่แดงตัดข้างนะคะ ตัดหญ้าค่ะ อ๋อ รากหญ้า รากหญ้า เอาไปเผาอะ ถ้ายิ่งเอาวางไว้ข้างๆ มันก็จะเป็นรากขึ้นอีก อ่ะ